พลจารามรองนายกรัฐมนตรีท่านจะไปรูปเป็นพระชาวเป็นหลวงจะเป็นพระยาสุรินทร์ภักดี
ใช่ค่ะ
ขอช้างครับขอเชิญนะฮะหัวหน้าส่วน ท่าน ผู้ชำนาญที่การแล้วก็ทุกท่านนะครับ มุมกล้องนะครับบรรยากาศด้านหลังเป็นฉากพระยาสุรินทร์ภักดีพระเอกการของเราด้วยนะฮะ
ค่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วก็ยังมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะท่านประภาสศรีจันเวียงท่าน วิรชัยประเสริฐโสนะคะท่านปลัดจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านกิติสัตย์ซื่อแม่กองจัดการแสดงช้างนะคะแล้วก็ยังรวมไปถึงที่สำคัญเลยเรายังได้รับเกียรตินะคะจากท่านพันบุญยะตุลานนท์นะคะอธิบดีผู้พิพากษาศาล
อ่า นะครับ
คดีอาญาและประพฤติผิดมิชอบนะคะภาคสามนะคะแล้วก็ยังรวมไปถึงท่าน พนมพรรุ่งเจริญพรค่ะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านรองนายกองค์การบริหารจังหวัดสุรินทร์ท่านสิริศักดิ์ร่วมพัฒนานะคะ
ครับ
ค่ะก็ได้ร่วมตรงนี้ด้วยนะคะ
ตอนนี้ท่านประธานในพิธีครับท่านโสภณ จารัม รองนายกรัฐมนตรีท่านก็ได้ไปพิธีเปิดแล้วก็เรื่องช้าง
ค่ะ
จากนี้ไปนะครับเดี๋ยวพี่น้องเราที่อยู่บริเวณตรงช้างที่จะเดินไปโต๊ะ ที่เลี้ยงอาหารช้างประมาณ สี่ร้อย เมตรให้ขยับให้ขยับด้วยนะฮะเดี๋ยวช้างเราก็จะ เดินไปทางนู้นนะครับ
ค่ะบริเวณถนนกรุงศรีนอกนะคะที่เราจัดเป็นที่ เลี้ยงช้างนะคะมีอาหารตลอด แนวนะคะจำนวน สี่ร้อย เมตรนะคะเราสามารถที่จะป้อนอาหารช้างได้นะคะแต่ว่ามีข้อควรระวังนิดนึงในการป้อนอาหารช้างหรือว่าให้อาหารช้างถ้าหากว่าท่านยื่นอาหารให้ช้างแล้วถ้าช้างเอางวงมารับให้ท่านให้เขาเลยนะคะเราไม่ต้องดึงไปดึงมานะเดี๋ยวช้างงงนะคะค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโมโหหิว
และที่สำคัญ โมโหหิว
โมโหหิวนะคะ
ก็ก็ก็ถือว่าเป็นกฎแห่งความปลอดภัยครับพี่น้องก็ดูแลลูกหลานแล้วก็คนใกล้ชิดด้วยนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะถ่ายรูปจะเซลฟี่จะถามควานช้างก่อนนะฮะควานช้างก็ช่วยบอกเขาด้วยกันละกันเนาะอ่า
ถูกต้อง ใช่ค่ะดูแลซึ่งกันและกันค่ะต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับท่านผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของเรานะคะวันนี้มากันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะอาจจะได้เอ่ยชื่อได้ไม่ครบทุกท่านนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะเมื่อสักครู่นี้ดิฉันได้เห็นผู้ที่รักษาความปลอดภัยนะคะ ของพี่น้องประชาชนนะคะทางฝั่งของตำรวจนะคะก็คือท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์นะคะท่าน พลตำรวจตรี สุพลศรีอรุณนะคะท่านก็มาด้วยนำตำรวจโบราณนะคะตำรวจโบราณ ปรากฏกายนิดนึงค่ะตำรวจโบราณนะคะ อยู่ฝั่งโน้นนะคะอยู่หน้าโขลงช้างนะคะตำรวจโบราณนะคะมาทุกที่นะคะ มีทหารโบราณมาด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ตำรวจตำรวจโบราณนะครับของท่านผู้กำกับ
น่ารักมากๆค่ะ
อยู่ไหนอ่ะ ให้ขึ้นมาโชว์ตัวหน่อยครับ
ค่ะ ท่านผู้การต้องนำตำรวจโบราณมาโชว์ตัวหน่อยนะคะ
ท่านท่านผู้การ
ค่ะท่านผู้การค่ะ
ตำรวจโบราณเรายืนอยู่นู้นนะฮะ
ค่ะ
เห็นไปแสดงอยู่ที่เวทีกลางครับ
ค่ะ
การแสดง
ท่านณัฐพลจรัสรพีพลนะคะที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยวันนี้ก็มาด้วยนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วก็ท่านพ่อเมืองนะคะท่านชำนาญชื่นตานะคะพ่อเมือง คนเก่านะคะท่านก็ได้มาร่วมให้เกียรตินะต้อนรับและเลี้ยงอาหารช้างด้วยนะขอบคุณค่ะปีนี้
โอ้สดชื่นอากาศก็ดีนะฮะ
อบอุ่นมากๆเลย ที่สำคัญอย่างยิ่งนะรับเกียรติอย่างสูงยิ่งค่ะจากท่านโสพลสารัมนะคะรองนายกรัฐมนตรีวันนี้นอกจากท่านจะได้มาเอ่อเป็นประธานในพิธีเลยทีเดียวนะคะขอบคุณค่ะท่าน
อากาศก็สดชื่นเลย
ค่ะและวันนี้นะคะทางกรมประชาสัมพันธ์นะคะได้ถ่ายทอดสัญญาณภาพและนะคะ
ของกรมประชาสัมพันธ์ครับวันนี้
ถูกต้องนะคะท่านที่เข้าไปนะคะสามารถที่จะกดไลค์กดแชร์นะคะให้กำลังใจช้างสุรินทร์ของเราได้ค่ะ
นี่ช้างแต่งชุดทหาร แล้วก็ควานช้างก็แต่ง
ต้องค่ะ
คือหัวใจของพวกเรานะครับ
ต้องแล้วนะคะ
ตอนนี้ช้างก็กำลังไปที่โต๊ะ ที่ตั้งอยู่ตรงนู้นนะครับสี่ร้อยเมตร
ค่ะเดี๋ยวช้างจะค่อยๆเคลื่อนไปนะคะระวังนิดหนึ่งนะคะคนกับช้างอยู่ด้วยกันอยู่ได้ค่ะแต่ว่าก็มีข้อพึงระวังสิบข้อที่เราได้เรียนให้เราได้เห็นนะคะว่าการแต่งกายของตำรวจโบราณนะคะเป็นลักษณะนี้นะคะ ค่ะ
ตำรวจมาช้างหันหลังให้เลย
ช้างหันหลังตำรวจโบราณถืออ้อยเลยนะคะ มาถึงถืออ้อยเลยนะคะเชิญข้างบนได้เลยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกภาพหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวพักผ่อนนะ
ใช่ค่ะ
ส่วนพวกเราพี่น้องประชาชนเราก็
สนุกสนานนะคะเก็บบรรยากาศได้นะคะสำหรับการเลี้ยงอาหารช้างนะคะ
เก็บบรรยากาศได้
มามีหนึ่งปีมีครั้งเดียวเท่านั้นนะคะบรรยากาศที่ท่านจะได้สัมผัสนะแบบนี้หนึ่งปีมีครั้งเดียวเพราะฉะนั้นแล้วเราดังนั้นแล้วนะคะภาพทุกภาพนะคะสื่อออกไปถือว่าเป็นเสน่ห์เป็นชื่อเสียงของจังหวัดสุรินทร์ค่ะดังนั้นแล้วนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณทุกทุกท่านค่ะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องสื่อมวลชนก็ดีบรรดายูทูบเบอร์นะคะทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวให้ต่างภาษาเราช่วยกันส่งหน่อยนิดหนึ่ง
So the Chairman just left uh, is very grateful to hear that the father of uh, Deputy Prime Minister was also uh, from Food, and then uh, both of them used to catch elephant in the wild, and then uh, in, in the forest.
นะครับ
ค่ะขออนุญาต
ก็ท่านท่านผู้การ
สำหรับเราได้ถ่ายภาพในตรงนี้นะคะค่ะเรียนเชิญนะคะ
ตอนนี้ที่ตรงหน้าเวทียังมีอาหารช้างอยู่นะครับ ห้ามเอากลับบ้านนะครับใครเอากลับบ้านผมจะตามไปถึงบ้านนะ ร่วมในส่วนของ เลี้ยงต้อนรับ ช้างจังหวัดสุรินทร์นะฮะ ซึ่งตอนนี้บรรยากาศก็ เย็นสบาย ก็ ความรู้สึก ความรู้สึกของพวกเราก็คือวันนี้ทุกคนมีความสุขครับหลังจากเกี่ยวข้าว คนกับน้ำนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็คงมีความสุขที่เราคิดว่า
ฝนตกนะคะปีนี้นะคะอากาศค่อนข้างจะดีนะคะน้ำก็อุดมสมบูรณ์นะคะแล้วก็บรรยากาศของการเที่ยวงานช้างนะคะ ลมเย็นอากาศหนาวเย็นอุณหภูมิจะลดลงนะคะไปเรื่อยๆ สามถึงห้า องศาเซลเซียสนะคะดังนั้นแล้วมาเที่ยวเมืองสุรินทร์ในรอบนี้ท่านจะสัมผัสบรรยากาศได้อย่างเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวนะคะบรรยากาศแบบนี้ช้างก็ชอบคนก็ชอบค่ะค่ะ
Ladies and gentlemen, today is a very lucky day this year. It's very cool, the weather is very cool, and then it was forecast that uh, tomorrow the temperature will be about about twenty-three degrees. So it's good for uh, everyone uh, to watch uh, the elephant drama uh, at the stadium.
ทุกท่านคะในวันนี้นะคะเราจะเห็นบรรยากาศนะคะนอกจากจะเป็นช้างสวยๆนะคะแล้วก็มีบรรยากาศดีๆตรงนี้เรามีธิดาผ้าไหมสุรินทร์ประจำปี
ผ้าไหม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ใครอยากเห็นไหม
แล้วก็ธิดาช้างนะคะประจำปี
อ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยนะคะมี เอฟ ซี นะคะได้ถ่ายภาพกับเธอแต่ตรงนี้เดี๋ยวอยากให้ขึ้นมาปรากฏตัวบนเวทีบ้างนะคะ
อ่ะ ธิดาช้าง
อาเชิญน้องจุ๊บแจงน้องจุ๊บแจงธิดาช้าง
อ่า อ่ะ ขึ้นมาบนเวทีเลยน้องขึ้นมา
ธิดาผ้าไหมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะแล้วก็ น้องจำแจ่มนะคะธิดาช้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บนเวทีมาประชันกับทีมพิธีกรหน่อย
อ่า แบบไหนแบบไหน
มาค่ะ ค่ะเรียนเชิญนะคะ
เอาก็เชิญนะครับธิดาช้าง
แล้วเดี๋ยว เพราะว่าจะได้ทุกท่านได้เห็นนะคะว่าปีนี้ธิดาผ้าไหมของสุรินทร์เราสวยงามมากธิดาช้างของเราก็น่ารักมากๆค่ะที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะทั้งสองท่านเนี่ยถือได้ว่ามีเรื่องราวที่จะเล่าขานเกี่ยวกับเมืองสุรินทร์ได้อย่างน่าประทับใจมมากเพราะแต่ละคนเนี่ยชนะ
ครับ นี่ จอมแจ่ม
เลิศนะคะด้วยเอ่อเรียกว่าการ speech นะคะด้วย keyword ที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดสุรินทร์
นี่ทีมประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์นะ
ใช่
ทีมของท่านว่าที่ ร้อยตรี เราเรียกแต่ ประมาณนี้อ่ะมาแล้วน้องจอมแจ่มมาแล้วที่ลาช้าง
เอามาแล้วมาแล้วนะคะเชิญเลยนะคะ
ปีสองพันหกสิบแปดนะฮะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับธิดาช้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ น้องจอมแจ่มนะคะ
จำ จำจำพูดไม่เป็นนะแต่ยังแต่เป็นต้นไม้ให้นะ
ต้องบอกว่าคุณจอมแจ่ม สวัสดีค่ะจินดาพรคล้ายคลึงนะคะจอมแจ่มค่ะธิดาช้างจังหวัดสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ อยากให้ประชาสัมพันธ์พี่น้อง นักท่องเที่ยวทุกคนนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวชมการแสดงช้างนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ดและ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะที่สถานท่องเที่ยวค่ะใครที่ยังไม่ได้จองบัตรเข้าชมก็สามารถจองได้นะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ค่ะ สุรินทร์โชว์ ดอท คอม ค่ะ
นี่เห็นไหมปรบมือหน่อย
คุณพี่สาวนะ ที่รู้สึกจะตื่นเต้นนะคะ แต่ว่าข้อมูลนี่แน่นอยู่แล้ว
อ่าถึงน้องจอมแจมจะพูดผิดแต่
อ่านี่คือธิดาช้างของเรานะคะ น่ารักไหมคะ อ่ะปรบมือด้วย
ปรบมือหน่อยแล้วนี่
ค่ะขอบพระคุณมากเลย อีกท่านหนึ่งค่ะมาเลยค่ะธิดาผ้าไหม
ตามทางม้าลาย
มาค่ะ น้องจุ๊บแจง
ให้ให้อาหารน้องจอมแจมหน่อย
ให้อาหารน้องจุ๊บแจงธิดาช้างของเราหน่อย
เฮ้ยธิดาช้างต้องต้องฐานให้หมดอ่ะแตงโมหรือ
อ่าวันนี้นะคะเราจะเห็นนะคะ เรามีตำรวจโบราณนะคะ ที่จะรอต้อนรับสาวงามด้วยนะคะอ่ะมาค่ะคราวนี้มาถึงสาวสวยอีกท่านหนึ่งค่ะ
อ๋อธิดาผ้าไหมสุรินทร์ประจำปีนี้นะครับ
ธิดาผ้าไหมสุรินทร์ขอเสียงปรบมือให้กับนางสาวอลิสา
น้องแจม
ล่าอ่อนดีหรือว่าน้องจุ๊บแจงธิดาผ้าไหมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ไปยืนใกล้กับธิดาผ้าไหมหน่อยนะ
ค่ะ ไอพี่อ้อยตรงนี้ดีกว่านะคะค่ะอ่านี่ต้องขนาดข้างด้วยคุณแม่นางงาม
เดี๋ยวพิธีกรเราไปไหนครับ
ไม่ธรรมดานะคะ
อยู่ข้าง
พี่นุ่นไปอยู่ด้านข้างนะคะ ให้สาวๆอ่ามานี่แหละค่ะถึงจะงามนะคะ
ผมก็อยู่ข้างหลัง โอเคนะครับ
โอเคไหมคะแบบนี้นะคะช่างภาพถ่ายภาพได้นะคะในตอนนี้สาวงามยืนอยู่บนเวทีทั้งสิ้นนะคะห้าสาวงามด้วยกันนะคะ
ท่านสนองอยากฟังเสียงธิดาผ้าไหม
ค่ะ อ่าใจเย็นๆใจเย็นๆต้องบอกว่าในปีนี้เวทีการประกวดธิดาผ้าไหมเรามีสาวงามนะคะจากทั่วทุกอำเภอของจังหวัดสุรินทร์
เมื่อวาน
สิบเจ็ด อำเภอได้ส่งสาวงามเข้าร่วมประกวดบนเวทีธิดาผ้าไหมซึ่งดูเลิศอลังการมากๆนะคะแต่ละคนมีความงดงามแล้วก็มีความสามารถในการที่จะถ่ายทอดเรื่องราวของผ้าไหมเราชาวสุรินทร์ค่ะจะได้มาพบนะคะแล้วก็จะได้มาพูดคุยนะใแนะนำตัวอย่างเป็นทางการแล้วก็ได้กล่าวประชาสัมพันธ์งานของจังหวัดสุรินทร์ของเราในโอกาสนี้ค่ะ เชิญค่ะ น้องจุ๊บแจงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวนิสาดาวันอินน้องจุ๊บแจงนะคะธิดาผ้าไหมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้ก็ขอยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ